สวัสดีครับผมในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับรายการอัพตัวเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผมเนาะก็ในวันนี้เนาะเป็นวันพฤหัสนะครับผมเนาะทางเกมก็ได้อัปเดตนะครับผมเนาะเราก็มีแพ็ค rerun ให้เราสุ่มด้วยเนาะวันนี้นะครับผมวันพฤหัสเนี่ยก็มี Zico มีบาติสตูตะเนาะกองหน้าตัวโหดเลยนะครับผมเนาะแล้วก็มีโคเลอร์เป็นตัวโหม่งนะครับผมเนาะเป็นสายโหม่งแล้วก็ Zico นั้นค่อนข้างดีเลยนะครับผมเนาะ ก็ถ้าใครพลาดเนาะ Zico บาติสตูตะหรือว่าโคเลอร์เนี่ย ก็สามารถสุ่มในวันนี้ได้นะครับผมในวันพฤหัสนี้เนาะมีเวลา 7 วันพฤหัสหน้าก็ออกแล้วนะครับผมเนาะสำหรับแพ็คนี้นะครับผมเนาะก็บอกเลยว่า ตัวโกงๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเนาะ อ่ะในคลิปนี้นะครับเราเทียบเราจะมาพูดถึง Zico กันนะครับผมเนาะอาจจะพูดชื่อผิดหรือว่าสำเนียงผิดก็ขออภัยครับผมเนาะ Zico ร่างนี้นะครับผมเนาะเป็นของบราซิลนะครับผมเนาะสไตล์เป็นคาร์ดโนสิบจะปักหลักอยู่แดนกลางนะครับผมเนาะส่วนสูงกับน้ำหนักค่อนข้าง สมดุลครับผมเนาะ172 ส่วนสูงน้ำหนัก 69 แล้วก็อายุ 29 ปีถนัดขวานะครับผมเนาะก็บอกเลยว่าจุดเด่นของ Zico นะครับผมเนาะร่างนี้ก็คือมีความเร็ว speed ต้นที่ดี เลี้ยงบอลได้ส่งบอลดี แล้วก็ความโค้งก็สวยงามแล้วก็ดีด้วยนะครับผมเนาะ balance ก็ดีเช่นกันนะครับผมเนาะ มาดูสกิลกันก่อนเนาะ สกิลนะครับผมเรามีจบสกอร์ท่ายากกับตัน chip shot control มี dribbling shot ยิงมุด first time shot ยิงจังหวะแรกต้องเล่น curler เป็น ปั่นเนาะแล้วก็มี one touch pass outside curler เป็นซ้ายก้อยมีซัมโบโรแล้วก็ two passing skill แทงบอลเนาะ ก็แอบขาดสกิลเลี้ยงบอลเนาะผมจะขึ้นสกิลที่ควรเพิ่มให้ตรงนี้อีกเช่นเคยนะครับผมเนาะ ส่วนการอัพค่าพลังเราจะกด auto ไปก่อนเนาะ ก็ผมจะขอใช้โค้ดเป็นชาบี้อลองโซท่านผู้ชมน่าจะมีกันนะครับผมเนาะ แล้วก็ร่างนี้ตัน104ครับผมเนาะสามารถเล่น auto ได้นะครับผมเนาะถ้าหากใครต้องการโออแบบ104สวยๆ สามารถเลือกเล่น auto ได้นะครับผมเนาะแต่ถ้าใครอยากจะปรับ ให้มันดูดีเนาะ speed ป้ายเร็วกว่านี้ได้ไหม90นะ kicking power อีกนิดเดียวก็จะ 90 แล้วอ่ะแล้วก็จบสกอร์ทำ90 ได้ไหมเกมบุกทำ90 ได้ไหมผมทำให้ได้นะครับผมเนาะถ้าเลือกอัพ 3 สไตล์หรือว่า 3 สูตรแบบผมนะครับผมเนาะก็จะมี 3 สูตรนะครับผมเนาะที่ผมจะแนะนำให้อัพนะครับผมเนาะ อ่ะมาดูแบบแรกครับผมแบบแรกเนี่ยเราจะเพิ่ม Kicking Power กับ Speed ปลายเข้ามานะครับผมเนาะการปรับเลย Low Dribbling ให้เหลือ 11 ครับผม passing เป็น 7 ครับ ลง speed ต้นหรือว่าลงพูดผิดครับผมลง speed ปลายนะรองเท้า มันจะเหลือ2 point ตามจริงเราจะต้องลดรองเท้า ไม่ใช่รองเท้าครับผม speed ต้นให้เป็น 6 ครับ เพิ่มไป นี่ก็จะได้ 103 นะครับผมเนาะ speed ปลายดูดีครับผม แล้วก็ kicking power ก็ 92 ก็คือยิงแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ stamina ก็เพิ่มมาด้วย ก็ถือว่าน่าเล่นเหมือนกันสำหรับสายนี้ เร็วเลี้ยงบอลได้ ส่งบอลดีแล้วก็ความโค้งก็สวยงามนะครับผมเนาะส่วนสายที่2ครับผมสายที่ 2 นี่คือการเพิ่มเกมบุกเข้ามานะครับผมเนาะ เผื่อได้ใช้เผื่อได้เติมเกมนะครับผมเนาะการปรับเลยเราจะขอ ลดในส่วนของ dribbling ให้เหลือ 5 ครับผม อาจจะไม่เยอะนะครับผมเนาะแต่ก็ยังเป็นสี ฟ้าอยู่นะครับผมเนาะก็ยังเล่นได้เลี้ยงบอลได้เหมือนเดิมนะครับผมเนาะสำหรับ การเลี้ยงบอลนะครับผมเนาะ ทีนี้ครับผมเรามาเพิ่ม shooting ให้เป็น 6 ครับ ลงที่ speed ต้นเลยครับให้หมดเลย ก็สายนี้ก็ตัน103เหมือนเดิมก็คือเน้นความเร็ว speed ต้นเน้นเติมเกมเน้นวิ่งเลยครับผมเนาะก็เลี้ยงบอลได้ส่งบอลยังได้อยู่เนาะแล้วก็ความโค้งก็ยังโค้งอยู่นะครับผมเนาะความเร็วก็บอกเลยว่าเร็วจัดๆนะครับผมเนาะสำหรับสายนี้ทั้ง speed ต้น speed ปลายนะครับผมเนาะแล้วก็ balance 99 เลยนะครับผมเนาะ balance เนี่ยต้องบอกเลยว่า ยังเลี้ยงบอลแล้วก็โดนกระแทกก็โอกาสล้มที่จะน้อยนะครับผมเนาะ ส่วนสายที่3นะครับผมเนาะสายที่3เนี่ย ถ้าใครส่องไกลแบบเล่นส่องไกลเนาะเน้นส่องไกลอย่างเดียวนะครับผมเนาะก็สามารถเลือกสายนี้ได้ผมเพิ่มการจบสกอร์ให้ 90 นะครับผมเนาะการปรับเลย ลด accessibility speed ต้นให้เหลือ 5 ครับ เหลือ 6 ครับผมพูดผิด ทีนี้ครับผมเราจะเพิ่ม dribbling ให้เป็น 6 passing เป็น 7 เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ ลงที่ shooting เลย มันจะเหลือ point หนึ่งลงที่ความแข็งแกร่งของร่างกายหรือว่าจำนะครับผมให้ 70ก็จะได้จำ70 นะครับผมเนาะก็สายนี้ก็เน้นส่องไกลเน้นจบสกอร์นะครับผมเนาะความเร็วก็ เร็วครับผมเนาะยังถือว่าเร็วอยู่เนาะสี ฟ้าแล้วก็ยิงแรง balance ก็ดูดีครับผมเนาะยังเลี้ยงบอลได้อยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็การส่งบอลก็ยังเหมือนเดิมจบสกอร์ก็ 90 นะผมเพิ่มมาให้แล้วก็ความโค้งกับลูกตั้งเตะ ถือว่าสามารถยิงระยะนี้ได้นะลูกตั้งเตะเนาะก็ถือว่าสวยงามสำหรับค่าพลังของ Zico ร่างนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยว คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าหากใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดถูกใจด้วยนะครับผมหรือว่ากดติดตามให้ถึงผู้ติดตาม1,000 คนด้วยนะครับผมเนาะก็ ฝากด้วยนะครับผมเนาะก็จะ1,000 คนแล้วนะครับผมเหลือประมาณ140 150 กว่าคนนะครับผมเนาะ ก็คลิปหน้าเจอกันเป็นอาจจะเป็นบาติสตุตะนะครับผมเนาะก็เจอกันในคลิปหน้าครับผมก็ บ๊ายบาย